สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปดูของดีมทรล้านนาตากกันค่ะ
ถ้าอยากรู้นะคะว่าแต่ละคณะมีอะไรดีบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะไปกัน
ไปกันเลย
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาอยู่กับสาขาวิศวกรรมอุตสาหการนะคะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อการครับ
ชื่อเอครับ
ของดีของวิศวกรรมอุตสาหการเนี่ยคืออะไรคะ
อ่าคณะอาจารย์ใจดีครับ แล้วก็รุ่นพี่ใจดีครับ
คิดว่าของดีมทรล้านนาตากคืออะไรคะ
ก็จะเป็นอ่าอาหาร ไม่ว่าตัวอาหารกลางร้านป้าโอ อ่า หอใน ร้านข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็เราเชิญน้องๆมาเรียนสาขาของเราหน่อยค่ะ
อ่าก็น้องๆคนไหนที่สนใจคณะวิศวกรรมอุตสาหการนะครับ ก็มาสมัครได้ที่ มหา <laughs> มหาลัยราชมงคลล้านนาตากได้นะครับ
ค่ะ แล้วเราก็มาอยู่กันที่สาขาต่อไปนะคะ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ พี่ๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
พี่ชื่อเกตครับ
ชื่อปันครับ
ค่ะ คิดว่าของดีในสาขาอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรดีบ้างคะ
อ๋อได้เรียนรู้ในในตัวของ เอ ไอ ครับ
ค่ะ แล้วพี่ล่ะคะคิดว่าของดีมทรมีอะไรบ้างคะ
น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวในโรงอาหารในนะครับผม
อืม
เพราะมีอร่อยมากครับอร่อย
ถือว่าเป็นของดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็เชิญน้องๆมาเรียนสาขาอิเล็กทรอนิกส์หน่อยค่ะ
ก็เข้ามาเรียนกันเยอะนะครับผม มีทั้ง
มีทั้งเนื้อหาที่ใน ในยุคปัจจุบันนิยมใช้ครับ อย่างเช่น เอ ไอ และระบบ Automation ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วเราก็มาอยู่กันที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ สาขาโยธาและสิ่งแวดล้อม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสาขาของเขาเนี่ยมีของดีอะไรบ้าง
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อพัดครับ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาโยธาและสิ่งแวดล้อมครับ
อ่า คิดว่าสาขาโยธามีอะไรดีคะ มีอะไรเด่น
เอ่อเรื่องสานสัมพันธ์พี่น้องการเรียนที่เอ่อช่วยกันเรียนครับ แล้วก็ เอ่อ หลายๆอย่างครับผม
อ๋อ
เราคิดว่าของดีมทรเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็คณะวิศวกรรมโยธานี่แหละครับ
เชิญชวนน้องๆมาเรียนกับเราด้วยค่ะ
สาขาโยธาและสิ่งแวดล้อม ยินดีต้อนรับน้องๆหน้าใหม่นะครับ
ค่ะ แล้วก็มาอยู่กันที่ฝั่งของคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาการจัดการค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อณสาค่ะ
คิดว่าสาขาการจัดการมีอะไรดีบ้างคะ
มีสาวๆสวยเยอะค่ะ
แล้วของดีมทรล่ะคะ คิดว่ามีอะไรบ้าง
อุปกรณ์เรียนทันสมัยค่ะ
เราชวนน้องๆมาเรียนสาขาการจัดการด้วยกันหน่อยค่ะ
มาสมัครสาขาการจัดการเยอะๆนะคะ
ได้เลย ค่ะเราต่อไปนะคะเรามาอยู่กันที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรค่ะเราอยู่กับสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อบิวครับ
ชื่ออู๋ครับ
ค่ะ คิดว่าสาขาไอทีมีอะไรดีบ้างคะ
ก็ต้องบอกเลยว่าสาขานี้มีหลักสูตรที่เอ่อ ครบครันครับผมในการเรียนการอะไรห้องเรียนที่เอ่อดูดีแล้วก็พร้อมใช้งานครับผม
แล้วพี่คิดว่าของดีมทรเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
อ่าถ้าโดยส่วนตัวพวกผมแล้วก็คงจะต้องเป็นพวกผมแหละครับที่ดีที่สุด แต่ถ้าเกิดนับไปภาพรวมของมหาลัยนะครับ ก็ เทคโนโลยีก็ดีครับ ทุกอย่างดีหมดเลยครับผม
เชิญน้องๆมาเรียนสาขาเราหน่อยค่ะ
ก็อยากเชิญชวนน้องๆนะครับ เด็ก หกเก้า นะครับ สนใจที่จะเข้ามาเรียนก็เข้ามาสมัครได้ที่ เว็บไซต์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากได้เลยครับ
บ๊ายบายเลยค่ะบ๊ายบาย